สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ <coughs> สวัสดียามเย็นๆนะครับ อากาศดีๆวันนี้ฝนตกนิดๆหน่อยๆครับ พามาดูเจเหมยของเราครับ กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ อิ่มหนำสำราญดีครับ เนี่ยครับ หลังจากไปตัดหญ้ามาครับ ได้รถมาแล้วก็ไปตัดหญ้าครับ กองให้กินแบบเหลือเฟือเลยครับ ตามสบายเลยครับ เอาที่สบายใจเลย นะครับ เจ๊เหมยของเรา ตอนนี้พี่หม่ำของเราครับ เรามีหญ้าให้กินอย่างสมบูรณ์ครับ เราเลี้ยงอย่างดีเลยนะครับ วันนี้ได้หญ้ากินอิ่มเลยครับ เพราะว่าเมื่อวานไปซ่อมรถมาแล้วครับ ก็ขอบคุณไปถึงคุณตาใจดีครับ ที่ช่วยอนุเคราะห์เรื่องค่าซ่อมรถให้เราครับ ก็ขอบคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับ ที่ทำให้ช้างเราได้กินอิ่มในวันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีท่านก็ ผมก็คงจะไม่มีงบซ่อมง่ายนะครับ เพราะว่าอีกประมาณหลายหลายวันนะครับ กว่าจะไปหาเงินมาซ่อมได้ครับ แล้วก็วันนี้ช้างได้กินอิ่มก็เพราะท่านอนุเคราะห์เรานะครับ ท่านสงสารเราก็ขอบคุณไปถึงครอบครัวของท่านทุก ๆ ท่านนะครับ ที่อนุเคราะห์ซ่อมรถให้เราได้สตาร์ทติดนะครับ ได้ไปทุกอาหารให้กินอิ่มอย่างนี้ ช้างก็ได้กินอิ่มท้องป่องเลยครับ ขอบคุณท่านคุณตาใจดีครับอย่างมากเลยครับ ที่ท่านได้ช่วยอนุเคราะห์เรื่องร้านซ่อมให้เรานะครับ ก็ขอบคุณท่านอย่างมากเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ตื้นตันนะครับ ที่ท่านมาช่วยเรา ผมก็ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครครับ แต่ท่านได้รู้ข่าวท่านก็ได้เสนอมาช่วยเหลือเราครับ ผมก็ดีใจมากนะครับ เพราะว่าลำพังผมคนเดียวคงจะไม่มีปัญญาจะมาซ่อมได้ขนาดนี้ครับ เพราะว่าผมก็เลี้ยงหลายเชือกครับ ผมก็ดูแลหลายอย่างช้าง3-4เชือกตอนนี้ก็ยากลำบากครับ พอดีมีท่านยื่นมือเข้ามาช่วยผมดีใจมากครับ ก็ขอบคุณท่านอย่างมากเลยครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญไปข้างหน้าครับ ท่านได้ช่วยเหลือเราในวันนี้ให้ท่านประสบความสำเร็จในวันหน้าเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับ มีแต่ความสุขความเจริญ ร่างกายสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้รวยๆไปข้างหน้าครับ แล้วก็ฝากถึง FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้เรา ผมก็ขอบคุณไปถึง FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังกดติดตามช่องของเราอยู่ และช่วยเป็นกำลังใจให้เราตลอดมานะครับ วันนี้ผมก็เลยมาถ่ายคลิป น่ารักน่ารักยามเย็นๆนะครับ ให้ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ และได้มาดูอาการของเจ๊เหมยของเราในตอนนี้ ซึ่งอาการก็ใกล้จะคลอดมาทุกขณะแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์ให้ชมกันนะครับ มาดูว่าเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูจากนมก่อนนะครับ นมก็ ตั้งเต้าแล้วนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ท้องก็ป่องแล้วนะครับ ให้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังกดไลค์กดแชร์ให้เรา ฝาก กดติดตามให้เราด้วยครับ ผู้ที่รับชมอยู่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราครับ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำช่องต่อไปและ ได้ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศดีๆยามเย็นๆนะครับ ที่นี่อากาศดีมากครับ ฝากถึงทุกท่านนะครับ FC ที่ผ่านไปผ่านมา สามารถมาเยี่ยมชมเราได้ครับ ฟรีทุกอย่างครับ สามารถเอามีอาหารก็เอามาป้อนเอามาให้ได้นะครับ อยู่ที่สวนช้างวังทอง จังหวัดชลบุรีนะครับ หรือติดต่อผมมา ทางเบอร์โทรผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ ให้นะครับ ติดต่อผมมาก็ได้ หรืออยากจะเอาอาหารมาให้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเสียเงินใดๆทั้งสิ้นครับ ท่านสามารถมาชมได้ พาครอบครัวของท่านมาป้อนอาหารเจ๊เหมยของเราได้ครับช้างทอง แล้วก็มาถ่ายรูปน่ารักน่ารักได้นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นๆครับ ถ่ายให้ท่านได้ชมกัน ถ้าหาก FC ท่านใดผ่านไปผ่านมา ในเขตชลบุรีครับ อยากจะมาถ่ายรูป อยากจะมาชมก็เชิญเลยนะครับ ที่สวนช้างวังทองครับ ถึงแม้ปางเราจะปิดอยู่แต่ท่านก็สามารถนำอาหาร หรือมีกล้วยมีอ้อยก็สามารถเอามาให้ได้ครับ มาชมหน้าความน่ารักของช้างได้ ได้สัมผัสกับช้างของเราได้นะครับ เนี่ยครับ ยามเย็น กินอย่าง อิ่มหนำสำราญครับ เราเลี้ยงดีครับ แต่เจ๊เหมยเนี่ยรู้สึกว่าจะอ้วนผิดปกติ เพราะว่าคุณหมอได้สั่งให้งดอาหารหน่อยนะครับ เพราะว่าร่างกายเขาสมบูรณ์มาก ช่วงนี้คุณหมออยากให้หัดลดอาหารลงสักนิดนึงนะครับ นะครับ กินอย่างมีความสุขครับ เราเลี้ยงเขาดีครับ เราไม่ให้เขา ทรมานอะไรสักอย่างครับ เราให้เขากินแบบอิ่มหนำสำราญตามอำเภอใจเลยนะครับ เนี่ยครับ ทางของเรา ที่เราผูกโซ่นี่เราไม่ใช่ผูกเพื่ออะไรครับเราผูกเพื่อให้เขาได้อยู่กินแบบสบายครับ ไม่ให้เขาได้เดินไปไหน เพราะถ้าเราไม่ผูกโซ่เขาไว้ เขาเป็นช้างเลี้ยงครับ เราต้องผูกเขาไว้แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ผูกก็เขาจะเดินไปทั่วครับ อาจจะไปทำร้ายข้าวของคนอื่นเขาได้ หรืออาจจะไปชนตัวอื่นได้ ที่เราล่ามโซ่เขาไว้เราไม่ใช่ว่าเป็นการจองจำหรือทรมานอะไรเขาครับ เราผูกรวมๆนะครับ แค่ให้เขาอยู่ ให้เขานอนที่นี่ เพราะถ้าเราไม่ผูกโซ่เขาไว้เขาก็อาจจะเดินไปทำร้ายตัวอื่น หรือไปทำร้ายข้าวของของชาวบ้านเขาครับ ก็อธิบายให้เข้าใจครับ บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องผูกโซ่ไว้ ก็ต้องผูกครับ ถ้าไม่ผูกเขาก็จะเกิด อันตรายนะครับ อันตรายอย่างเช่น อาจจะเดินไปถูก เหยียบสายไฟไปจับสายไฟไฟช็อตได้นะครับ เราต้อง save เขาไว้ก่อนนะครับ แต่ผูกก็ไม่ใช่เป็นการทรมานนะครับ เป็นเรื่องปกติ ของช้างเลี้ยงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นช้างเลี้ยง ถ้าเราไม่ผูกเขาเราปล่อยเขาเขาก็อาจจะไปทำลายข้าวของชาวบ้านเขา หรืออาจจะไปจับสายไฟช็อตได้ครับเหมือนอย่างข่าวที่ออก ที่ช้างป่าโดนไฟช็อตตายตลอดนะครับ เพราะ เขาเป็นสัตว์นะครับเขาไม่รู้ว่าสายไฟอันตรายยังไงเขาก็ไม่รู้นะครับ จะถ่ายให้ชมกันครับตอนเย็นบรรยากาศทั้งช้างทั้งไก่ ที่จะเลี้ยงไว้ครับสัตว์เลี้ยง อยู่ด้วยกันนะครับ เนี่ยครับกินอย่างอิ่มหนำสำราญ มี FC หลายท่านนะครับมาถามโทรมาถามก็มีหรือไลน์มาถามก็มีว่าเจ๊เหมยเป็นยังไงบ้าง อาการตอนนี้ผมเลยถ่ายให้ชมกันครับว่าอาการเขาเป็นยังไงเนี่ยครับ อาการล่าสุดของเขาครับอยู่ระดับนี้ครับ อยู่ขนาดนี้กินดีครับเราเลี้ยงอย่างดี ท่านใดที่อยากจะมาเลี้ยงอาหารช้างก็มาได้ครับหรือจะ สั่งสับรถให้กินก็ได้แล้วแต่นะครับ จะมาดูถ่ายรูปกับครอบครัวก็ได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถึงไม่มีเงินก็มาได้ครับมาถ่ายรูปฟรีครับ เรายินดีต้อนรับเสมอครับ FC ทุกท่าน ตอนนี้ผมก็ได้ ถ่ายให้ชมแบบชิลๆครับตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆครับ บางท่านก็ได้พาลูกพาหลานได้ดูคลิปของเราครับก็มีความสุขไปด้วยครับเห็นช้างได้กิน ไม่ใช่ว่าช้างยืนอดนะครับนี่ดูสายตาเดี๋ยวจะให้ดูสายตาใกล้ๆครับ สายตาของช้างมีความสุขเป็นยังไง เนี่ยครับ ตาเบิกบาน เนี่ยครับไม่มีน้ำตาไหลครับ ช้างที่สมบูรณ์มากๆปากจะเป็นสีชมพูนะครับ เนี่ยครับ อร่อยอร่อยครับ ดูเสียงเคี้ยวครับ นะครับ มี FC หลายท่านถามมาผมก็จัดให้ครับ ให้ชมกันแบบ เต็มๆเลยครับจัดเต็มเลยครับ มีอาหารให้กินเพียบพร้อมครับ เราเลี้ยงเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเลยครับไม่มีการให้ทรมานอะไรทั้งสิ้นนะครับ กินให้อิ่ม เลี้ยงเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวครับ คือไม่ให้อดเลยนะครับไม่ให้อด ถึงไงก็ไม่ให้อดนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆครับ มีเมื่อวานนะครับที่ว่ากินไม่ค่อยอิ่มเพราะว่ากว่ารถจะซ่อมเสร็จก็ ค่ำนะครับก็ได้กินอิ่มครับแต่ไม่ค่อยเยอะเหมือนทุกวัน ไม่มีไม่อิ่มนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะ เราไปแบกมาให้กินเอานะครับก็เลยได้น้อยแต่วันนี้มีรถกระบะมาทุก มาเยอะครับ เนี่ยครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามช่องของเราอยู่ วันนี้ผมก็ถ่ายคลิปมาพอสมควรครับ ก็ให้ชมกันแบบ อิ่มหนำสำราญเลยครับดูครับพี่หม่ำของเรากินอย่างเดียวเดี๋ยวจะพาไปดูพี่หม่ำของเราได้กระดิ่งใหม่นะครับเสียงดังฟังชัดครับ เนี่ยครับ ได้กระดิ่งใส่ที่คอครับมี FC ฝากมาจากเชียงใหม่นะครับมาให้ แต่เราจะไม่ค่อยเห็นนะหาดูยากครับกระดิ่งช้าง เนี่ยครับ ไม่ได้ชมกันง่ายๆครับกระดิ่งในคอช้างเนี่ยไม่ค่อยมีครับ อันนี้เป็นของโบราณครับที่ FC จากเชียงใหม่ครับอยากให้พี่หม่ำนะครับเลยฝากมาให้ เพราะเห็นว่าพี่หม่ำเป็นช้างเชียงใหม่แต่ก่อนนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เสียงดังฟังชัดครับเสียงสนุกครับ นะครับ ให้ FC ท่านได้ชมกันนะครับ กินอย่างเดียวครับ เชียร์เมยของเราครับ วันนี้ก็อากาศดีมากครับ ฝนก็โปรยๆครับเปียกนิดๆหน่อยๆครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของเรา วันนี้ผมก็ขอจบคลิปอันน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขกับครอบครัวมากๆครับวันนี้ ที่ได้รับชมคลิปของเราแล้ว ให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ